อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับทุกคน นี่ เราได้เจอตัวแล้วนะครับทุกคน ตัวแรกของวันนี้นะครับทุกคน เราจับกันนะครับทุกคน Apa nak pergi?
Ha.
ซัลมานจะจับ
Takut.
ระวังซัลมาน Dia, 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 dia. Dia, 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 dia. Dia lah, meh. Ha, meh. Meh, dia, dia bikat. ตัวแรกครับทุกคน Habis dia be, dia be. Be dia.
Pakai yo ni.
Dia, ha. Lagi.
Adik, boleh.
Dia, oh, dia. Dia be, dia be, dia be. Hijau, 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 hijau. Ha, tu.
Sakit tak?
ได้ตัวแล้วนะครับ นี่ปูนะครับ โดนหนีบแล้วนะครับทุกคน โดนหนีบแล้วครับทุกคน Buka, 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 buka. โอเคนะครับทุกคนนะ อัลฮัมดุลิลลาห์
Ada pula.
Ada lagi, ada lagi, bagi cari, bagi.